เอ๋อ้าว เฮ้ย นี่มันก็หกโมงกว่าแล้ว ทำไมดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่หน้ามาอีกอะขี้เซาจริงๆเลยอะ อ้าวมิสเตอร์บี
อ้าวโต้งสบายดีไหมเช้าเช้าอย่างเนี้ยมาทานข้าวด้วยกันก่อนสิ
อืม จะดีเหรอ เฮ้ย
ดีสิ มิสเตอร์บีบอกว่าอาหารเช้าเป็นเรื่องสำคัญที่ลืมไม่ได้นะ
ใช่เพราะอาหารเช้าช่วยให้ร่างกายและสมองพร้อมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและยังช่วยป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วย อ้าวดวงอาทิตย์เขาอิ่มแล้วอ่ะพร้อมทำงานได้แล้วโต้งล่ะยังจะขันอยู่เปล่า
เฮ้ย ขันสิ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
เยาวชนห้าคนเจอปืนปากกาที่สะพานแม่น้ำตราดเก็บลองมายิงกระสุนเข้าหน้าอกเพื่อนเสียชีวิต ไฟป่าที่ตำบลท่ากลุ่มกระทบชาวบ้านต้องแจกผ้าปิดหน้านับหมื่นให้นักเรียนชาวบ้านป้องกันควันไฟ โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมจังหวัดตราดจัดการแข่งขันทักษะการใช้ภาษากัมพูชาเตรียมความพร้อมการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม เยาวชนห้าคนขี่รถจักรยานยนต์เจอปืนปากกาที่สะพานแม่น้ำตราดเก็บมาลองยิงกระสุนเข้าหน้าอกเพื่อนก่อนขี่รถจักรยานยนต์ส่งโรงพยาบาลตราดให้หมอช่วยสุดท้ายยื้อไม่ไหวเสียชีวิตส่วนมือยิงอายุแค่สิบห้าปี เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งมีเหตุยิงกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสมารักษาตัวที่โรงพยาบาลตราดเมื่อเดินทางไปถึงพบผู้ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตแล้วทราบชื่อต่อมาว่านายกฤษดายิ้มพันวงศ์อายุสิบเจ็ดปีอยู่บ้านเลขที่เก้าสิบหกถนนพัฒนาการปลายคลองตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดมีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรเข้าที่ ใต้ราวนมซ้ายจากนั้นพันตำรวจโทจักรพันธ์เหมือนแก้วพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้เดินทางมาโรงพยาบาลตราดพร้อมกับลงพื้นที่ที่เกิดเหตุบริเวณชุมชนกิจสวัสดิ์บริเวณลานจอดรถใกล้ต้นมะขามซึ่งเป็นจุดที่เกิดเหตุที่นายกฤษดายิ้มพันวงศ์ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต พันตำรวจโทจักรพันธ์กล่าวว่าหลังจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วทราบชื่อมือยิงชื่อนายพงศิษฐ์นุชารัมอายุสิบห้าปีโดยให้การเบื้องต้นว่าก่อนเกิดเหตุนายพงศิษฐ์พร้อมเพื่อนทั้งหมดห้าคนได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปเจออาวุธปืนปากกาบริเวณสะพานแม่น้ำตราจึงได้เก็บมาจากนั้นได้มาลองปืนปากกากันบริเวณจุดเกิดเหตุเพื่อนทั้งหมดได้ช่วยกันลองปืนปากกาครั้งแรกและครั้งที่สามยิงไม่ออกกระทั่งครั้งที่สี่นายพงศิษฐ์นุชารัมซึ่งเป็นคนที่ลองยิงปืนคนสุดท้ายปรากฏว่าปืนนั้นยิงออกทำให้กระสุนพุ่งเข้าตัวนายกฤษดายิ้มพันวงศ์จนล้มลงก่อนที่เพื่อนทั้งหมดจะขี่รถจักรยานยนต์นำตัวมาส่งที่โรงพยาบาลตราก่อนที่จะเสียชีวิตเบื้องต้นได้ตั้งข้อหานายพงศิษฐ์นุชารัมไว้สองข้อหาคือมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนอกจากนี้จะสอบสวนเพื่อนในกลุ่มอีกครั้งเพื่อรวบรวมสำเนาคดีส่งฟ้องศาลต่อไปส่วนศพของนายกฤษดายิ้มพันวงศ์ญาติได้ติดต่อกับทางโรงพยาบาลตราดเพื่อนำศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป ไฟป่าที่ท่ากลุ่มกระทบชาวบ้านและนักเรียนต้องแจกผ้าปิดหน้านับหมื่นให้นักเรียนชาวบ้านป้องกันควันไฟด้านในอำเภอเมืองตราดเร่งประชุมแก้ไขปัญหาบอกไฟจากกัมพูชาส่วนพื้นที่เสียหายกว่า แปดพัน ไร่เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากลุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราดนายสมชายสิงห์กุลนายอำเภอเมืองตราดเดินทางเป็นประธานในการประชุมร่วมกับนายชูรักกุมพะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากลุ่ม และกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาไฟป่าที่ลุกลามมานานสองวันและส่งผลกระทบต่อพื้นที่ที่มีกลุ่มควันปกคลุมไปทั้งตำบลและไฟป่าอย่างลุกลามไหม้สวนผลไม้และสวนยางพาราหลายร้อยไร่จนได้รับความเสียหายนายชูรัตน์กล่าวว่าสถานการณ์ไฟป่าในสองวันที่ผ่านมา ไหม้ลุกลามเข้ามาในพื้นที่ป่าจำนวนหลายพันไร่และที่สามารถตรวจสอบได้ในขณะนี้ป่าไม้เสียหายไปกว่า แปดพัน ไร่และยังลุกลามเข้าไปยังแนวภูเขาบรรทัดที่ไม่สามารถเข้าไปดับได้และยังเกิดระเบิดที่บริเวณชายแดนอีกทำให้ไม่กล้าเข้าไป ซึ่งในขณะนี้ยังไม่สามารถเข้าไปดับได้และยังมีผลกระทบจากกลุ่มควันไฟที่ปกคลุมไปทั่วทั้งตำบลซึ่งทำให้นักเรียนและเด็กได้สูดควันไฟใน สองถึงสาม วันที่ผ่านมาแม้ยังไม่เจ็บป่วยแต่ถ้าหากยังไม่แก้ไขจะได้รับผลกระทบจึงได้ใช้งบประมาณองค์การบริหารส่วนตำบลซื้อผ้าปิดจมูกจำนวน หนึ่งพัน ชิ้นมอบให้กับโรงเรียนห้าแห่งชาวบ้านอีกสามหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบขณะที่นายจักรพันธ์กุมภะหัวหน้าหน่วยรักษาป่าที่หนึ่ง กล่าวว่าไฟป่าที่ไหม้นั้นมีทั้งเกิดจากน้ำมือคนที่เข้าไปหาของป่าและล่าสัตว์ที่เผาป่าล่าสัตว์เพราะพื้นที่ที่มีการลุกไหม้เป็นป่าไม้ที่ไม่ได้อยู่ติดกับชายแดนซึ่งเรื่องนี้ต้องตักเตือนชาวบ้านว่าไม่ควรมีพฤติกรรมเช่นนี้ ในส่วนของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลท่ากลุ่มกล่าวว่าสถานการณ์ไฟป่าขนาดนี้แม้จะลดความรุนแรงไปแล้วแต่ไฟป่ายังติดอยู่และยังลุกลามไปในพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งนักเรียนและเด็กคนป่วยอาจจะได้รับผลกระทบใน <coughs> ซึ่งนักเรียนและเด็กคนป่วยอาจจะได้รับผลกระทบในระยะยาวจึงต้องรีบแก้ไขปัญหาโดยเร็วส่วนนายสมชายกล่าวว่าปัญหาเรื่องไฟป่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้ติดตามและสั่งการให้แก้ไขโดยเร็วเพราะขณะนี้ในสี่ตำบลของอำเภอเมืองตราดคือตำบลท่ากลุ่มตำบลห้วยแร้งตำบลตะกางและตำบลชำรา รวมทั้งตำบลวังกระจะมีไฟป่าเกิดขึ้นและมีควันไฟปกคลุมจนประชาชนได้รับผลกระทบรวมทั้งในพื้นที่อำเภอเมืองตราดนอกจากนี้ในพื้นที่ชายแดนยังมีปัญหาเรื่องระเบิดที่เมื่อเกิดไฟไหม้แล้วทำให้เกิดระเบิดขึ้นจึงต้องเร่งแก้ไขปัญหาให้รวดเร็ว โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมจังหวัดตราดจัดการแข่งขันทักษะการใช้ภาษากัมพูชาเตรียมความพร้อมการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน นายชาญศักดิ์ทวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดงาน เค เค Open House เปิดโลกวิชาการสานสัมพันธ์สองแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมจัดขึ้นมีนายไพฑูรย์ ปรามเกษรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะกงราชอาณาจักรกัมพูชาร่วมเป็นเกียรติในการเปิดงานมีครูอาจารย์นักเรียนจำนวนมากเข้าร่วมนายสำเนาบุญมากผู้อำนวยการโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมกล่าวว่าการจัดงาน เค เค Open House เปิดโลกวิชาการสานสัมพันธ์สองแผ่นดินจัดขึ้นเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การจัดการศึกษาเป็นเวทีแสดงผลงานของนักเรียนผลงานรางวัลต่างๆของโรงเรียนและครูรวมทั้งมีการแสดงนิทรรศการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นิทรรศการผลงานของผู้เรียนทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ชุมชนได้ทราบผลการดำเนินการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนรวมทั้งเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการศึกษาของบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน อย่างไรก็ตามการจัดงานในครั้งนี้ยังมีการจัดลงนามในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการจัดการเรียนการสอนกับโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมและสถานศึกษาอีกสี่แห่งในจังหวัดตราดและต่างจังหวัดซึ่งประกอบด้วยโรงเรียนแหลมงอบวิทยาคารโรงเรียนเขาน้อยวิทยาคมโรงเรียนบ่อไร่วิทยาคมจังหวัดตราดโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์จังหวัดสุรินทร์และโรงเรียนมัธยมด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานอกจากนี้ยังมีการแข่งขันทักษะการใช้ภาษากัมพูชาชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสองแผ่นดินโดยมีสถานศึกษาในจังหวัดตราดจันทบุรีและสุรินทร์รวมเก้าแห่งเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนให้กับเยาวชน
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
กรมทางหลวงชนบทเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชนโครงการสำรวจและออกแบบก่อสร้างถนนทางเข้าท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ นายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชนโครงการสำรวจและออกแบบก่อสร้างถนนเข้าท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ซึ่งกรมทางหลวงชนบทเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นที่ศาลาประชาคมอำเภอคลองใหญ่โดยมีประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้าร่วมนายสมบูรณ์อึ้งวรากรผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทตราดกล่าวว่าตามที่กรมเจ้าท่าได้ก่อสร้างท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ซึ่งดำเนินการมาเกือบจะแล้วเสร็จแต่ยังขาดระบบเชื่อมต่อจากทางหลวงสายหลักไปยังท่าเทียบเรือ กระทรวงคมนาคมจึงมอบหมายให้กรมทางหลวงชนบทดำเนินการก่อสร้างทางเข้าท่าเทียบเรือดังกล่าวและเนื่องจากโครงการดังกล่าวเป็นโครงการของรัฐที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนท้องถิ่น จึงได้มีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชนโครงการสำรวจและออกแบบก่อสร้างถนนเข้าท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองของการดำเนินโครงการซึ่งทางกรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินการออกแบบเส้นทางเรียบร้อยแล้วโดยเป็นถนนสี่ช่องจราจรพร้อมฟุตบาทเขตทางเข้า ยี่สิบ เมตรเขตทาง ยี่สิบ เมตร อย่างไรก็ตามการดำเนินโครงการนี้จะต้องมีการเวียนคืนที่ดินและสิ่งก่อสร้างและความไม่สะดวกต่อการคมนาคมของประชาชนในพื้นที่โครงการจึงได้มีการจัดเวทีชี้แจงในครั้งนี้พร้อมทั้งนำเสนอแบบที่ทางกรมทางหลวงชนบทออกแบบไว้ทั้งนี้หากสามารถดำเนินโครงการได้แล้วเสร็จจะสามารถรองรับการใช้งานท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ได้เป็นอย่างดี สถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งทะเลและป่าชายเลนจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการช่วยเหลือชีวิตสัตว์ทะเลหายากเบื้องต้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ที่องค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายกิตภาพศรีแสงขจรรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดเป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากเบื้องต้นให้กับเครือข่ายโดยโครงการดังกล่าวทางองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลชายฝั่ง ชายฝั่งทะเลและป่าชายเลนได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดร่วมกันจัดการอบรมขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาและฝึกอบรมการช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเป้าหมายคือการสร้างเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐอื่นๆที่เกี่ยวข้องและภาคประชาชนในการประสานงานการช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากเพื่อให้ความรู้เครือข่ายเจ้าหน้าที่ภาครัฐและประชาชนในการช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากเกิดตื้นเบื้องต้นซึ่งจะทำให้สามารถลดอัตราการตายของสัตว์ทะเลหายากรวมทั้งเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์ทะเลหายาก